นี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในงานแต่งของเฮียก้องนะคะ วันนี้ก็คือเป็นจัดงานครั้งที่สองนะคะ ต่อจากที่จันทบุรีนั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นฝั่งทางเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปกันเลย ตอนนี้ก็กำลังต่อขบวนนะคะ ตั้งแถวกันอยู่เลย นี่นะอาจารย์ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ วันนี้ว่าเป็นไงบ้าง
จึ้งมากเลย
อะไรที่ว่าจึ้ง
เรา
โอเค ไปหาเจ้าบ่าวก่อนค่ะตอนนี้เพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ร้อนมาก
พร้อมยัง
พร้อมมาก
after พร้อมไหม โอเครีเจนสู้มาอีกแล้วนะคะ พี่เดี่ยวยังไงคะ
แฟนที่สองครับ
โอเค ไม่เคยผิดหวังป๊าป๊าเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
นะ
ความรู้สึก
โอ้ยนึกว่าเป็นเจ้าบ่าวเองนะเนี่ย
โอเคขอความรู้สึกว่าพี่ชายนะคะพี่แต่งงานแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เออแกมีความรักให้ทุกคน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะไม่เหลือให้ทุกคนละเหลือให้พี่ไอคนเดียวพอ
โอ้โหจากน้องเฟิร์สค่ะแล้วจาก เป็นยังไงบ้างคะที่เฮียก้องจะเข้าพิธีแต่งงานแล้วค่ะ
ดีใจด้วยครับยินดีด้วยครับเห็น
รักเมีย
น่าดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ต้องเป็นโรเมีย
ขอบคุณค่ะ
รักเมียอย่าเมีย
ก็ ใจกล้องด้วยนะครับ ก็เห็นคู่นี้มานานแล้ว
รักเดียวอย่าเที่ยว
รีบตาม
รักเมียต้อง
ตัวน้อยเร็วครับ
อย่างไรเธอก็เมีย
ยินดีต้อนรับเข้าวงการนะครับ ตามมาไว้
ขอความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะ
ผมยินดีกับพี่ชายผมมากครับ ยินดีที่ในที่สุดพี่ชายก็หยุดเจ้าชู้ได้
ดีใจกับมันนะ
ดูหน้า
ดีใจกับมันนะ
ทีนี้ก็คือไม่มีเพื่อนไปอาบน้ำด้วยแล้วดิใช่ปะ
ป้าเอาอาบด้วยกันสองคนพอ
ช่วยกันเก็บสบู่เหรอ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเจลง
ภูมิใจและดีใจกับหลานจ้า
โอ้โหชุดเต็มเวอร์นะตุคะ
ก็ดีใจกับหลานค่ะ
อ่ายายหวา
มีความสุขมากๆนะคะเฮียก้อง
บอยคะ
ครับครับ
ครับ ป้านอมเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ความรู้สึก
เยี่ยมดีใจ
คุณย่าคะ
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม แม่ใหญ่คะ น้าแนนคะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้นะคะ ที่หลานชายเข้าพิธีแต่งงานแล้วค่ะ
บอกไม่ถูกเลย
เพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ เห็นมาตั้งแต่เด็กค่ะ ไม่ได้คิดว่าโตเป็นหนุ่มแล้วแบบว่าดูแล้วประสบความสำเร็จ มีทุกอย่างแล้ว ลูกเต้าเมีย มีครบแล้ว ขอให้โชคดีขอให้โชคดีขอให้มีน้องไวๆอีกสักคน นะ
เป็นไงบ้างคะพี่ส้มวันนี้
ตื่นเต้นตื้นตัน
นึกว่างานตัวเอง
ใช่
พร้อมดื่มยัง
ไม่
เพราะว่าเอาเด็กๆมา
no ให้บุญเลิศเมาคนเดียวเพราะแม่ต้องขับรถกลับค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจมาก
แล้วยังไงต่อพูด
ดีใจมากที่สุด
แล้วยังไงอีก
แล้วก็แม่เจ้าบ่าวหัดไปทีสุดยอดมันนะแม่เจ้าบ่าวสุดยอด
ที่สุดปะทำถึงปะนางเอกของงานเพราะว่าคนชมทั้งงานเลยค่ะวันนี้ว่าแม่เจ้าบ่าวสวยมากสวยที่สุดคุณแม่ไม่ยอมแก่ตามอายุเลยอยู่ยงคงกระพันที่สุดค่ะ
เย้วันนี้มาถึงแล้วก็ดีใจกับเฮียก้องด้วยนะคะแล้วก็คุณพี่สะใภ้นะคะก็ขอให้มีความสุขแบบนี้ทุกวันตลอดไปเรื่อยๆจนแก่เฒ่าเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นกันนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะเฮียหล่อมากเฮียหล่อขึ้นเยอะเลยไม่ได้เจอนานมาก
เพราะว่ารู้จักกันมากี่สิบปี
โหเท่าเท่ากับอายุมั้งยี่สิบได้
ใช่ว่าเด็ก
ขอให้เฮียก้องกับอายมีความสุขมากๆนะคะรักกันนานๆนะ
ถือไม้เท้า
ยอดยอด
ทองกระบองยอด
ยอดเพชร
โอเควันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่พี่ชายเข้าไปที่แต่งงานแล้วค่ะ
ยินดี
จากใจ
มากเลยครับ
สาบานกี่นิ้วสาบานขึ้นมากี่นิ้ว
หลานไวๆนะครับ
มีหลานคนที่สอง
มีความสุขมากๆนะคะเฮีย มีหลานคนที่สองไวๆนะคะ
แค่คนแรกก็เลยไม่ไหวแล้ว
เฮียก้องขอให้เฮียก้องนะคะมีความสุขมากๆนะคะประตูแห่งชีวิตคู่รักเปิดจริงๆแล้วรอบนี้ของจริง
รักเธอมากๆเลยมันต้องมากเท่าไรไม่มีสิ่งไหนจะเทียบเท่าหัวใจ
ดวงดาวที่มันพร่างพรายหรือว่าเม็ดทรายยังเทียบไม่ได้เลยรักเท่าลมหายใจรักเท่าโลกทั้งใบเท่าจักรวาลทั้งหลายรวมกันยังไม่มีคำตอบให้นิยามว่ารักเธอมากเท่าไรต้องพูดว่ารักเธอเท่านั้นเลย
สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เอราด้วยนะตอนนี้เราก็มาถึง อี พี หกสิบเจ็ด กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อที่ อี พี หกสิบแปด ได้เลยวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนขอบพระคุณค่ะ